สวัสดีครับเพื่อนๆ RECU ที่รักทั้งหลายวันนี้ผมเปลี่ยนบรรยากาศอีกทีนะ ไม่อยากให้บรรยากาศมันซ้ำซ้อนเมื่อวานนี้ก็ work at home นะครับ ก็ทำที่บ้านแล้วมาใส่คลิปที่นี่ วันนี้มาในออฟฟิศของพานุรุตเขาธรรมดาผมใช้ออฟฟิศข้างบนนะครับตอนนี้คนเยอะผมลองเปลี่ยนบรรยากาศไปใช้ห้องประชุมบ้างนะครับ ข้างล่างนี้ วันนี้จะคุยเรื่องกทมกับนิวยอร์กครับ ทำไมเปรียบเทียบกับกทมกับนิวยอร์กเพราะที่นี่เป็นโรคโควิดเยอะที่สุดในประเทศไทยกทมนะครับประมาณ 75% ของ 80% ของโควิดทั้งประเทศไทยอยู่ที่นี่ นิวยอร์ก คนส่วนใหญ่ติดโควิดในนิวยอร์กครับนิวยอร์กอเมริกา 350 ล้านคนขณะนี้ติดโควิดไปแล้วแสนกว่าคนเป็นอันดับหนึ่งของโลกไปแล้วครับ เป็นไปได้ยังไง เพราะผู้ว่านิวยอร์กก็ออกมาพูดว่าเขาไม่ต้องการเห็นโดนัลด์ทรัมป์พูดเรื่องการเมืองอีกแล้วสิ่งที่เขาต้องการสำหรับนิวยอร์กคือเครื่องช่วยหายใจ แล้วก็โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยไปบีบบังคับให้ GM นะครับซึ่งเจ๊งไปแล้วบริษัทรถเนี่ยครับ ให้ผลิตเครื่องหายใจแสนเครื่อง มันจะผลิตได้ยังไงเป็นไปไม่ได้เลยนะครับนี่เรื่องนะเรื่องที่สองคือเวชภัณฑ์สำหรับหมอ หมอนี่ไม่มีเครื่องป้องกันตัวเองพยาบาลครับ นะครับจำไว้เลยครับ หมอพยาบาลต้องมีชีวิตรอดซะก่อนก็ถึงมาช่วยเรา ผมเล่าให้ฟังแล้วภายในเรือบินเวลาสายยางมันตกมาเขาบอกให้พ่อแม่มีออกซิเจนก่อนแล้วถึงจะช่วยลูก concept เดียวกันเลยนะครับโควิดก็เช่นเดียวกันนะครับ ขณะนี้โควิดยังเป็นประเด็น hot issue very very hot issue ทั่วโลกครับรวมทั้งประเทศไทยด้วยขณะนี้โควิดในประเทศไทยกระจายจากกรุงเทพไปทั่วประเทศแล้วครับเพราะคนกลับบ้านหมดเลย นะครับไปดูสิครับกระจายหมดเลยเราจะทำยังไงนะครับเพราะห้ามคนไม่ให้กลับบ้านยากในประเทศนะครับต่างประเทศเข้ามาเรากักบริเวณได้ วิธีป้องกันโควิดหรือโรคระบาดเขาบอกให้ จำกัด area ไม่ให้มันกระจายครับเขาเรียกไม่ให้แพร่แล้วก็รักษาตรงนี้ไม่ใช่ปล่อยอย่างเงี้ยรักษาไม่ไหวแล้วครับอเมริกากำลังมีปัญหาอย่างนั้น โดนัลด์ทรัมป์นะครับ ขณะนี้สีเจี้ยวผิงก็บอกว่าอย่าทะเลาะกันเลยจีนจะเข้ามาช่วย นะ อเมริกาอย่าได้ถือดีเลยเราจะมาช่วยหวังว่าอเมริกาคงเปิดใจไม่อยากให้คนอเมริกาตายเยอะ ถ้าโดนัลด์ทรัมป์เกิด อะไรครับคิดมาเองไม่ต้องการจีนมาช่วยฉันจะช่วยตัวเองรับรองคนอเมริกาตายเร็วกว่านี้ครับขณะนี้อันดับหนึ่งแล้วนะครับของโลกเป็นไปได้ไงครับ2 เดือนเท่านั้นนะครับ เตรียมตัวก็พร้อมกว่าอะไรก็พร้อมกว่า เราเอาใจช่วยผมมีหลานอยู่อเมริกานะครับอยู่ที่นิวยอร์กเลยครับ ว่าจะส่งพวกนี้ไปให้เพราะคนอเมริกาไม่เป็นเรื่องนี้ครับไม่เชื่อว่าการใส่หน้ากากนี้จะช่วยอย่างนี้เขาไม่เชื่อเลยในยุโรปเขาเชื่อว่าพอใส่หน้ากากคือคนเป็นหวัด คนที่มีโรคจะไประบาดคนอื่นเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่ครับมันต้องป้องกันทั้งสองฝ่ายแล้วคนอเมริกายังไม่ยอมเชื่อเลยครับยุโรปก็ไม่เชื่อถึงได้ตายกันเยอะ ยุโรปก็เชื่อว่าปล่อยให้คนตายไปสักครึ่งนึงครับแล้วมันจะเกิดภูมิต้านทานของมันเองในสังคม วิธีแบบยุโรปเราคงปล่อยไม่ได้นะครับ คนป่วยให้ตายไปครึ่งแต่สิ่งนี้ก็มันจะเกิดขึ้นในนโยบายฝั่งนี้ ฝั่งตะวันออกผมพูดหลายทีแล้วช่วยชีวิตคนแม้กระทั่งคนสุดท้าย at any cost นี่คือคนตะวันออกนะครับนี่คือความแตกต่างกัน คราวนี้พอพูดถึงโควิดนะอย่าถอยนะครับถอยแล้วท่านตกทะเลตายนะครับผมพูดหลายทีแล้วห้ามถอยจงสู้วิธีการสู้คืออย่าปล่อยให้รัฐบาลสู้อย่างเดียวครับ เราจงช่วยรัฐบาลสู้ด้วย ตัวเราอย่าให้ติดโควิดตัวเองอย่าให้เป็นตัวแพร่กระจายตัวเองดูแลให้แข็งแรงครับเมื่อวานผมก็พูดแล้ว โรคระบาดมันเป็น seasoning เดือนนี้เดือนหน้าร้อนนะฮะเมษาเป็นไข้ท้องร่วงไข้บิดอหิวามาอีกแล้วครับโควิดเนี่ยเดี๋ยวมันไม่เข้าคอครับไปเข้าปอดมันจะลงไปที่ท้อง ถ้าท้องเราไม่สามารถจะย่อยสลายได้เดี๋ยวก็เกิดท้องร่วงท้องผูกท้องเฟ้อ ความสะอาดสำคัญมากๆสะอาดด้วยตัวเองล้างมือเหมือนหมอครับเพื่อนผมเป็นหมอบอกล้างมือให้มาก เขาบอกว่ามือเราเนี่ยจับหน้าเราเนี่ยเฉลี่ยนะครับวันละ9ครั้งอย่างต่ำมือเราเพราะมือต้องสะอาด นะครับห้องน้ำต้องสะอาดห้องครัวต้องสะอาดห้องนอนต้องสะอาดนะครับแล้วก็ ไอ้นี่นะครับเก็บไว้เลยครับใช้เป็นทั้งปีท่านได้ใช้ครับปลายปีนี้ฝุ่นมาอีกแล้วครับเมืองเหนือดูนะครับเชียงใหม่ครับ เชียงใหม่เป็นไม่ได้ไงครับอากาศเป็นพิษผมไม่เรียกว่าฝุ่นจิ๋วนะครับ ผมอยากจะเรียกว่าอากาศเป็นพิษฝุ่นจิ๋วเป็น1ใน6เรื่องคาร์บอนมอนอกไซด์คาร์บอนไดออกไซด์มี ขณะนี้600 800เป็นไม่ได้ไงครับเชียงใหม่ผมจะทำงานที่เชียงใหม่ยังไม่กล้าไปเลยช่วงนี้ คนเชียงใหม่ก็ suffer เยอะมากเลยเห็นไหมครับธรรมชาติกำลังเล่นงานมนุษย์ซึ่งมี 7,500 ล้านคน มนุษย์สกปรกมนุษย์มีมากเกินไปมนุษย์เอาเปรียบสิ่งแวดล้อมนะครับ ดูสิครับไฟไหม้ป่าขณะนี้ไฟป่ากำลังมาอีกครับ เกิด2เรื่องเลยไฟไหม้เมืองนะครับไปดูซิ แคลิฟอร์เนียก็ถูกไหม้นะครับเข้ามาในนี้นะครับที่บราซิลป่าสวยงามป่าแสนจะสวยถูกไหม้ไปทั้งหมดเลย เมืองไทยไฟไหม้บนยอดดอยปุยแล้วครับขณะนี้ครับ นะครับไหม้เพราะคนไม่ใช่คนจุดอย่างเดียวนะครับไหม้เพราะแห้งครับ มันเป็นธรรมชาติ แห้งไฟไหม้ทั้งป่าก็ออกเป็นปุ๋ย พืชใหม่ก็แข็งแรงยิ่งขึ้นมันเป็นวัฏจักรของการระบาดนะครับเราก็ต้องอยู่กับมันนะครับคราวนี้ วันนี้เราพูดถึงกทมนะครับทำไมต้องแก้ที่กทมเพราะต้นเหตุอยู่ที่กทมกระจายไปที่กทมแก้กทมได้ก็จะลดไปเยอะนี่นะครับอันหนึ่งนะครับแล้วกทมก็เป็นหัวจิตหัวใจ GDP ที่นี่ 75-80% ของประเทศไทยอยู่ที่นี่ครับ ถ้าท่านอยากจะได้ GDP โตท่านต้องให้กทมโตให้เร็วครับ เพราะฉะนั้น รัฐบาลกำลังทำดีมากครับ ขณะนี้เติมเงินข้างล่างถูกแล้วคราวที่แล้วผมพูดแล้วผมขอรัฐบาลอีก3เรื่อง หนึ่งเลย ธงฟ้า อาหารเพื่อธงฟ้าช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อย กับผู้ถูกไล่งานออกถุงฟ้าแห้งนะครับส่งถึงบ้าน on delivery ช่วยหน่อยนะครับแบ่งเงินสักก้อนมาช่วยและไปช่วยต่างจังหวัดด้วยให้แต่ละท้องถิ่นเขาเอาอาหารแห้งของ SME แต่ละแห่งไปทำเองเรื่องแรก และที่สอง ฐานะที่ผู้อยู่ใน real estate ด้วยอยากจะให้ยืดหนี้สัก2 ปีครับ1 หรือ 2 ปี อย่าให้เขาแบกหนี้ นะครับใครที่ใช้ มีหนี้อยู่กับแบงค์นะครับขอยืดหนี้ออกไป อย่าให้แบงค์ปรับจนโหดเหี้ยมจนเกินไป ส่วนที่รัฐบาลจะต้องมา subsidize ตรงนี้ไม่ต้องให้เป็นเงินครับให้เป็น tax credit ผมก็เอา tax credit เนี่ยไป ตัดค่าใช้จ่ายประจำได้ ขอเรื่องที่สองเรื่องจากธงฟ้าช่วยชาติช่วยโควิดแล้วขอยื่นหนี้ช่วยโควิดสำหรับผู้มีรายได้น้อยรายได้ปานกลางด้วยครับ ส่วนเรื่องระยะยาวเดี๋ยวจะพูดอีกทีครับผมอยากจะเห็นการใช้วิกฤตเป็นโอกาส เปลี่ยน โครงสร้างของการผลิต manufacturing รถยนต์ที่ติดน้ำมันเป็นรถยนต์ที่ติดไฟฟ้าซะ มันจะแก้ไขปัญหายิงนกทีเดียว4ตัวแล้วครับนะโครงสร้างในการผลิตรถยนต์เราปีหนึ่งเราผลิตล้านคันนะครับขอเพียง ครึ่งเดียวนะผลิต500,000 คันใครผลิตลดภาษีให้ รถในกรุงเทพมหานครปีหน้านะครับท่านผู้ว่าทวีครับห้ามเอาเข้าในกรุงเทพถ้าไม่ใช่รถไฟฟ้า ควันพิษก็จะไม่มีรถก็จะน้อยเห็นไหมครับ วิกฤตคือโอกาสครับคราวที่แล้วผมพูดแล้ว RE ทำไมครับท่านไปผลิตคอนโดครับปลอดฝุ่นพิษปลอดเชื้อโรคได้ไหมครับเปลี่ยนฟิลเตอร์นะฟิลเตอร์กรองฝุ่นเป็นฟิลเตอร์กรองสารพิษนั่นคือเอาฟิลเตอร์ใส่แอลกอฮอล์ซะ นะครับไปดูเครื่องดูดอากาศจากห้องน้ำมาสิครับนั่นแหละครับมีอยู่แล้วท่านเอาพวกนี้ไปปะปุ๊บมันก็จะช่วยทันที อย่าไปจนปัญญาวิกฤตคือโอกาสครับจำไว้นะครับ บอกพวกเราด้วยนะครับวิกฤตคือโอกาสครับวันนี้จะพูดสั้นๆแค่นี้ครับที่อยากพูดกทมเยอะเลยนะครับอยากจะพูดเรื่องนี้เป็นซีรีส์ไปผมขอรัฐบาล2เรื่องนะครับธงฟ้าช่วยชาติยืดหนี้1 หรือ 2 ปีสำหรับผู้มีรายได้น้อยกับผู้ตกงาน โรงแรมปิดหมดแล้วครับโรงแรมยักษ์ใหญ่ในตลาดหลักทรัพย์ดูสิครับ คนตกงานไหมตกงานสิ่งที่คนตกงานกลัวอะไรครับกลัวอดตายครับ อาหารแห้งครับให้ครับนะครับ ฝากไว้ครับ วันนี้ RE ทุกคนเข้มแข็งเข้าไว้ครับ โครงการ REC เราจะเลื่อนไปนี้ครับ เราจะออกไปที่ปลายปีหรือต้นปีหน้า ถ้าโควิดดีขึ้นนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงครับ เราจะให้ท่านอยู่เสมอเลยเรื่องนี้นะครับ เพื่อจะเตรียมท่านให้เป็นมืออาชีพ เวลาเศรษฐกิจมันดีขึ้นปีหน้า เราจะได้พร้อมไปช่วยสร้างชาติใหม่นะครับ แต่ขณะนี้ติดตามดู RECU ครับ แล้วปลายปีนี้ผมกำลังจะเปิด RECU ของ U Research อีกอัน เรื่อง Marketing เรื่องกฎหมายนะครับ วันนี้สวัสดี RE ทุกท่านห้ามทะเลาะกันเด็ดขาด ห้ามเล่นการเมืองในถนนเด็ดขาด พรรคพวกที่อยู่หลายๆพรรคขอร้องนะครับ อย่าทะเลาะกันเลย เรามีพรรคเดียวชาติเดียวคนกลุ่มเดียว จบแล้วท่านจะไปทะเลาะกันในอนาคตไม่ว่า ขอให้ผ่านวิกฤตอันนี้ไปก่อนครับ เป็นวิกฤตด้านการตลาดนะครับ ผมพูดหลายทีแล้ว ตลาดมันหดตัวครับ หนี้จะเริ่มขึ้น ปีหน้าจะมีวิกฤตการเงินตามมา รัฐบาลดูให้ดีนะครับ ส่วนกลางนะครับ วิกฤตการเงินคือ 2540 ครับ คนจะเจ๊ง แบงก์จะเจ๊ง ประเทศชาติจะเจ๊ง เพราะ financial crisis อย่าให้มันลากยาว วันนี้สวัสดีทุกท่านนะ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ สู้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 ครับ สวัสดีครับ